ผมมาแล้วมาแล้วจับหนี่ตัวใหญ่ไม่เคยจับปลาในน้ำได้เลยเนี่ยเจ็บๆเลยโอ้ยวุ้ยเจียบเสียบเสียบเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อเนื้อลากรอบนี้น่าจะได้ประมาณส50ตัวลุยครับพี่น้องพี่น้องพี่น้องลุยครับลุยขี้โคลเลยโอ้ในรอบ สามสี่สิบปีเลยเนะี่ยมันรุยอย่างเงี้ยโอ้เนี่ยน,น้ำเนี่ยดูตรงนี้หัวดูดหัวดูดเขาเรียกว่าอะไรว่าหัวดูเน่ะหัวกะโหลกปลาไม่มีอยู่ตรงนี้แหละปลาเยอะเต็มเลยอู้ <laughs> ลึกดู <c oughs> โอ้ดูดู อุ้ยขึ้นยังไงวะโอไะะ้ได้แล้วกระดูะมกันได<ว>้แล้วนี่กระดูมมันไหลมาเนี่ยดูป่าเขาลุยเลยเ,ออเต็มเลยอ๋อมันที่ลึกก็ลึกนี่ น้นลึกเลยใช่ไหมขึ้งเียวเลยนี่เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็วิ่งมานั่นน่ะอยู่ตรงนู้นน,ะน่ะแสดงว่าพวกขโมยไปเยอะเลยเนะี่ยขโมยครับผมดูปลาถูกขโมยคนระับอยู่กลางป่าเนี่ยเอาอปลาลำาไยเอาดูดยก,กนหัวกระโหลกขึ้นนิดนึง กันดูลุยเลยมาไหนกี่โมงนี่นด,ดูที่โคนะนเครื่องเียวป่าเขาเลยนะดูตอนนี้ปัญหาตรงนี้ว่าดูดน้ำไม่ขึ้นครับเนี่ยขต่ยัหัวกะโหลกแล้วเออได้แล้วยก,ยกให้มันลอยหน่อยอย่าไม่ต้องให้มันจมดินอนะ่ะเออยกให้มันลอยอะ่ะเครื่องเยวเย์ หัวของด้วยไม้อ่ะท้อนไม้อ่ะดูสิมันขึ้นมาไม่ได้อะอะเพดไอนเนี่ยโอ้ยตัวใหญ่โอ้ยนี่ปลาเลยว่าตับตับเหียนแน่นอนเลยผมมาแล้วมาแล้ว้จับโห่ดิตัวใหญ่ดูกองเชียร์ข้างบนเลย ูหน่อยดิตัวใหญ่อ่ะโอ้ตลาเพียนโอ้ไข่ด้วย,วยโอ้ไข่เต็มท้องเลยปลาปลาตะเพียนปลาตะเพียนหรือเปล่ววาปาปลาแโอ,โอ้ว่าทำไมตัวมันดำทีแท้เป็น นี่ขึ้นบนแล้วผมวิ่งไปขึ้นบนแล้วเออติดที่เลนแล้วนี่ครึ่งตัวเลยที่เลนครึ่งตัวเลยพวกหัวรอดเลยนอนแล้วเออ พุ่งไเนี่เลยเออมาข้างหลังกันได้โอยบรเเ็นนะครับ <c oughs> นี่ตัวช่วยไม้ไผ่ ว่ายน้ำเลยโอ้ยปามไปกองอยู่ตรงนู้นมันหนีคนเว้โอ้ตัวใหญ่โดนหลังมเลยปะโดนหลังให้ตัวใหญ่เลยใช่เราต้องไปหาปลาหาปลาด้นอือโอ้ไม่ไครอยู่ปะคอแล้วเพราะมันเตี้ยมันก็มิดคออยู่แล้ว

ปลาปอะไรโอ้ปลาปลาโอ้ปลาเลยมะไม่ใช่ปลาฉลาดเขาเรียกปลาเลยปลาไกยลูกปลายเออเออปลงไปทำไมมีปลาแม่ ประกายประกายพ่อพ่อแม่มันน่าจะมีแหละมันมดเอาอะไรวะโยนไปโยนมาแม่งติดแหเฉยยวะยังไม่ได้หวานเลยเออเปลากแหย่ไอ้ป๋าเขาบอกว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว พวกจะให้เป็นลากแหลเลยดูโอ้รถเอ้ประจางมาทรหามาประจางเล่นหกรอบนะมีดีไซน์วะเอาบันมีดีไซน์บอกเอารถประจางมาทุกอุย้ยว้าวจับได้แล้วลดึงตัว ไม่เคยจับปลาในน้ำได้เลยเนี่ยปลาตาบอดดูไม่เคยจับจับปลาในน้ำได้เลยฮะโอ้เป็นล้อมอยู่นู้นแล้วโอ้ตัวใหญ่เป็นล้อมอยู่นู้นหมดแล้วนู่นน่ะโอ้เปนมากองอยู่นี่แล้วโอ้โหเต็มแหเลยว่ะแล้วขึ้นยังไงเออขึ้นยังไง ขึ้นยังไงเต็มแหเลย <c oughs> โอ้หไม่ถือว่าไม่เยอะนะเยอะมากเลยคุ้มอยู่นะอันนี้เราคว้ามาเนี่ยว้ายลากแหไปขึ้นฝั่งนู้นปลาล้วนเลยนะเต็มแหเลย <c oughs> เ้ยใช้แหลากเอามันจับไม่ได้มีแต่คนจับปลาเป็นเต็งนึงนั่นอยู่ตรงนี้อู้ ลุ้อยู่ลุนเอยู่ข้างหลังอ่ะมันลุข้างหลังแล้วโอ้ยดูเขาใช้ลากเดี๋ยวลงให้เขาก่อนเขาใช้แหหรากโอ้ยยืนได้ไงวะโอ้โหโอ้โหออกกูแน่เดี๋ยว่อนกะมาเลี้ยวเกินไปอ่ะโอ้โหตาหน่เออไ่นแหละ biết luôn này, quay, mắm nó này, ừ, ừ, <coughs> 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 Nhiều lời bà Thấy hải lạc Chẳng thường đi được อุ้ยเฮียจะลม้มทีนี้ได้เยอะเลยแล้วแม่ไปไหนแม่งทิ้งลูกทีนี้ แหลอะไรทีนี้ลากรอบนี้น่าจะได้ประมาณสักห้าสิบตัวยกให้ดูหน่อยลุงพรลุงพรยกให้ดูหน่อยให้ผู้ชมดูหน่อยว่าได้เยอะไหมรอบนี้ัมไม่ได้ัหไม่ได้มันเป็นไม้ลงมาล่ากว่าคน ลำบากมากเลยคนลากก็ต้องใช้พลังกำลังมากเลย ลากปลากปลาขึ้นฝั่งใช้ความพยายามสูงมากด,ดูตายปลาประมาณประมาณ2ี่สิบโลได้ลากขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าอิดนะเอ้ะเขาบอกว่าอิดจะแปลว่ายังไงเนี่ย คงจะเหนื่อยมากใช่ไหมดูลากปลาปลาเยอะเยอะเต็มสะเต็มบ่อเอ้ยดูเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนไงอะไรวะมันเป็นคนป่าไอ้ลากไอ้กลางเปนนั่นน่ะดูครึ่งกระมังเลยทำไมไป่นองดู ใส่เลใส่เอาปลาเลยเ์เวอร์ <Vietnamese laugh> ่าสมิีเวอ่์เวอ่าเลย่ได้นั่งเหมือนกันเนาะหลายกระสอบยังปุ้นเหรอคุ้มอยู่นี่ยนะเออเส่ไปเลย อยู่วันได้นั่งเหมือนนั่นหรอพอนี่เทสี่นี้เลยนะอ๋อลงลงไปจับใหม่โอ้ได้ครึ่งกระสอบแล้วประมาณร้อยโลได้เนาะได้เหรอห้าสิบโลเนาะไอ้นี่กเปียนชูไปได้พวกนอกตลังเวลางานเพื่มเลยเนี่ยให้สองคนอุ้มโจงนะออเ เสียบจะได้เฮ้ยเฮ้ยเสียบเสียบเสียบนั่นๆๆๆเนื้อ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 มาก็มาเผาครับเผาเลยทำไมพี่น้องเผานี่เขาเรียกเผาปลาเผาปลาการกรุงเออเห็นไหมต่อแล้วฉุกแล้วฉุกแล้วกินเลย มาเจอขับเผาจี้กันจี้ไปจี้กัน้เจอกบผัดหน้าเรานั่นติดกี่ต้าเนี่ยนี่มันมันไม่บัวนี่มะไรตรอมีทานเราเโลเลยว่ะเฮ้ยโลผ้าไขี้พุนเอ่หมอเนี่มื้อเผา ป่าจินนี่จินีปิ้งปลาถ้าบราทาเกลือมากินเด้อวเดูครึ่งตัวเลยกี่เล็ครึ่งตัวเลยพวกหัรอดเลย